ในข้อเจ็ดนะครับผม ในข้อเจ็ดเนี่ยโจทย์ถามว่าน้ำหนึ่งนะครับตกลงซื้อที่ดินมีโฉนดนะครับจากน้ำรินเป็นจำนวนหนึ่งแปลงโดยทั้งสองคนครับมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากจึงทำการตกลงซื้อขายด้วยวาจาครับ นะครับการตกลงซื้อขายด้วยวาจาหลังจากนั้นน้ำหนึ่งก็ได้เข้ามาครอบครองที่ดินนี้นะครับจนเวลาล่วงเลยไปเป็นเวลากว่าสิบสามปีครับน้ำรินเนี่ยมาขอที่ดินคืนโดยอ้างว่านะครับเขาอ้างว่าสัญญาที่ทำกันไปเนี่ยเป็นโมฆะ เราเลยอยากทราบว่าที่ดินแปลงดังกล่าวจะต้องตกเป็นของใครครับ ในโจทย์ข้อนี้นะครับผมในการพิจารณาว่าที่ดินนั้นจะตกเป็นของใครเราต้องมาดูก่อนครับว่าสัญญาที่เกิดขึ้นในข้อนี้นั้นเป็นสัญญาอะไร นะครับซึ่งสัญญาที่เกิดขึ้นในข้อนี้มันคือสัญญา ซื้อขายครับ มันคือสัญญาซื้อขาย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสัญญาซื้อขายเป็นสัญญาที่มีแบบ แบบของสัญญาซื้อขายถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ นะและสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ แบบของกฎหมายเขาต้องทำยังไงนะครับ แบบของกฎหมายคือ ถ้าเป็นสองตัวนี้จะต้องทำเป็นหนังสือ นะครับจะต้องทำเป็นหนังสือนะครับ และ จะต้องจดทะเบียนนะครับ ต่อหน้า เจ้าหน้าที่นะครับต่อหน้าเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานนะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้แล้วนะครับการที่น้ำหนึ่งนะครับการที่น้ำหนึ่งนั้นตกลงซื้อที่ดินจากน้ำรินมาโดยเขามีความไว้เนื้อเชื่อใจกันเลยตกลงซื้อขายด้วยวาจาเนี่ย มันถูกต้องตามแบบที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ ก็ให้นักเรียนนะครับลองพิจารณาดูว่าคำตอบข้อนี้นะครับที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยควรตกไปเป็นของใครนะครับแล้วก็มันเป็นเหตุผลเพราะอะไร นะครับค่อยๆคิดนะครับเดี๋ยวจะมีเฉลยอยู่ท้ายวิดีโอครับ ต่อมานะครับข้อแปดครับข้อแปดเนี่ยเขาบอกว่านายโดครับทำสัญญาซื้อม้าตัวหนึ่งจากนายแซมเป็นราคาจำนวน สองแสน บาทโดยทำสัญญากันไว้เป็นหนังสือครับ แต่ครับ ไม่มีการตกลงกันว่านะครับจะไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ครับ โดยนายโดเนี่ยก็ได้ชำระค่าม้าตัวเนี่ยให้กับนายแซมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่ทำสัญญากัน เขาเลยถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง นะครับ คำถามก็คือว่าการทำสัญญาซื้อม้าตัวเนี้ยนะครับ มันเป็นสัญญาอะไรครับ มันเป็นสัญญา ซื้อขาย นะครับ มันเป็นสัญญาซื้อขายครับ ทำไมครูถึงบอกว่าเป็นซื้อขายได้ เพราะเขามีการชำระเงินค่าม้ากันเรียบร้อยแล้วในวันที่ทำสัญญา ซึ่งจะเรียกให้ถูกต้องนั้นอาจจะเรียกว่าเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดก็ได้ครับ ทีนี้ครับในการในการทำสัญญาซื้อขายนั้นเนี่ยสัญญาซื้อขายอย่างที่ครูบอกไปครับว่ามันมีแบบที่กฎหมายกำหนด ซึ่งแบบที่กฎหมายกำหนดนั้น มันรวมไปถึงอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ เพราะฉะนั้นนะครับ เรามาทวนกันเรื่องของสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษกันก่อนนะครับ สังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษนะครับ มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง สังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษมันประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งคือเรือระวาง ตั้งแต่ กี่ตันขึ้นไปครับ ตั้งแต่ห้าตันขึ้นไป นะครับ เรือตั้งแต่ระวางห้าตันขึ้นไป รวมไปถึงแพที่อยู่อาศัยครับ แพที่อยู่อาศัย และสุดท้ายก็คือสัตว์พาหนะ ซึ่งอย่างที่ครูได้บอกไปว่าในพรบสัตว์พาหนะนั้นกำหนดสัตว์พาหนะเพียงแค่หกชนิดเท่านั้น อันได้แก่อะไรบ้างครับ อันได้แก่ ช้าง ม้า วัว ควาย ลา และล่อ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในโจทย์ข้อนี้มันเป็นการทำสัญญาซื้อขาย ม้า นะครับ สัญญาซื้อขายม้า ซึ่งม้าถือว่าเป็นสังหาริมทรัพย์ชนิด พิเศษ นะครับ ม้าเนี่ยเป็นสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ในการที่จะซื้อขายสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษก็จะต้องมีแบบถูกไหมครับ แบบของเขาก็คือการที่จะต้องทำเป็นหนังสือ และต้องบวกกับการไปจดทะเบียนนะครับ ต่อหน้า พนักงานนะครับผมก็พิจารณาดูว่าข้อนี้เนี่ยนายโดกับนายแซมเนี่ยทำสัญญาถูกต้องตามแบบที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูเฉลยกันที่ตอนท้ายวิดีโอนะครับ ข้อต่อมาครับ ข้อเก้านะครับ ข้อเก้านะครับ เขาพูดถึง นายสมควรนะครับ นายสมควรเนี่ยเป็นเพื่อนรักกับนายสมชายนะครับ นายสมควรเนี่ยเป็นเพื่อนรักกับนายสมชาย นะฮะ จึงได้ให้นายสมชายเนี่ยเข้าไปอยู่อาศัยครับ ในที่ดินของตนในเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่นะครับ ในเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ เพื่อทำประโยชน์ในที่ดินดังกล่าว โดยไม่คิดค่าตอบแทนนะครับ ต่อมาครับ สมชายเนี่ยที่เข้าไปทำประโยชน์เนี่ยเห็นว่าที่ดินนะครับมันอยู่ในทำเลที่ดีครับ จึงไปทำสัญญากับนางสาวสมศรีครับ เพื่อที่ให้สมศรีเนี่ยมาเช่าเพื่อทำไร่ข้าวโพดเป็นเวลา สอง ปี นะครับ โดยก็ได้รับค่าเช่านะครับเป็นจำนวนเงิน สองแสน บาท นะโจทย์ก็เลยถามว่าสัญญาเช่าที่ดินดังกล่าวเนี่ยครับมันมีผลผูกพันกับสมชายหรือไม่ นะครับ ทีนี้เราจากโจทย์นะครับ เรามาดูตัวละครกัน ตัวละครตัวแรกของครูคือ นาย สมควร ใช่ไหมครับ สมควรเนี่ยมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งนะครับ มีที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง แล้วสมควรก็ให้ที่ดินนะครับ แปลงเนี้ยนะครับ ให้ไปกับสมชายครับ ซึ่งถามว่าสมควรให้ไปเนี่ยให้โดยการเช่าไหม ในโจทย์ไม่มีการบอกเลยครับว่าเขาให้สมชายเช่าที่ดินนั้นไป นะครับ แล้วมีการซื้อขายไหม สมควรก็ไม่ได้มีการซื้อขายนะครับ ให้สมชายมาซื้อขายที่ดินนั้นไป แต่สมควรให้ครับ ให้สมชายเนี่ยเข้าไปใช้ประโยชน์ที่ดินนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สมชายจะทำประโยชน์กับที่ดินนี้อย่างไร ก็ตามแต่ที่สมชายจะใช้ใช่ไหมครับ ซึ่งสมชายเนี่ยเห็นว่านะครับ เห็นว่าที่ดินเนี่ยมันทำเลดี ก็เลยปล่อยให้ ใครครับ ปล่อยให้สมศรี นะครับ ปล่อยให้สมศรี เข้ามาเช่าที่ดินนั้นนะครับ เราก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าการที่สมศรีเนี่ยนะครับมาขอเช่าที่ดินเนี่ยมันจะมีผลผูกพันกับใครกันแน่ ผลผูกพันกับสมควรหรือผลผูกพันกับสมชาย นะครับ ดูจากตัวที่เป็นเป็นกรณีข้างบนนะครับ แล้วเราลองตอบดูว่ามันผูกพันหรือไม่ผูกพัน แล้วผูกพันเพราะอะไร ไม่ผูกพันเพราะอะไร นะครับ ต่อมาครับเป็นข้อที่สิบนะครับ ข้อที่สิบเนี่ย นะครับ มันมีตัวละครคือนางสาวสมศรีครับ ซึ่งไม่ใช่สมศรีกับข้อเดียวกับข้อที่เก้านะครับอ่าสมศรีเนี่ยมาทำสัญญาขอเช่าบ้านครับ จากนางสมทรง นะครับ สมศรีมาขอเช่าบ้านกับนางสมทรง โดยตกลงกันครับด้วยวาจาเป็นเวลาห้าปีครับ เมื่อเช่าบ้านไปได้แค่ปีเดียวเองครับผม สมทรงครับ สมทรงซึ่งเป็นผู้ให้เช่าเนี่ยไล่สมศรีออกจากบ้านไปครับ เราเลยอยากทราบว่าสมศรีเนี่ยต้องทำอย่างไรครับ เออสมศรีต้องทำอย่างไรอ่ะทีนี้จากตัวโจทย์นะครับเรามาดูตัวละครกันตัวละครในที่นี้ก็คือมี นะครับมี สม ทรงนะครับมีสมทรงอ่ะเป็นผู้หญิงเนาะ แล้วก็มีสมศรีนะครับมีสมศรี นะครับมีสมศรี นะครับซึ่งสมทรงเนี่ยเราจะถือว่าเป็นผู้ให้เช่า นะครับแล้วสมศรีเป็นผู้เช่า นะครับสมทรงเนี่ยนะครับเอาบ้านหนึ่งครับบ้านของเขาเนี่ยให้กับสมศรีเช่านะครับทีนี้ การเกิดขึ้นมาของสัญญาเช่านะครับการเกิดขึ้นมาของสัญญาเช่าสัญญาเช่าเป็นสัญญาที่ไม่มีแบบ นะครับเป็นสัญญาที่ไม่มีแบบ อันนี้มันจะได้แก่สัญญาเช่าทรัพย์นะครับอันนี้ที่ครูพูดถึงคือสัญญาเช่าทรัพย์ นะครับเป็นสัญญาที่ไม่มีแบบแต่มันจะมีหลักเกณฑ์เรายังจำหลักเกณฑ์ของสัญญาเช่าทรัพย์ได้อยู่ไหมนะครับทีนี้ครับ ก็มาพิจารณาดูว่าตัวบ้านเนี่ยครับทรัพย์ของบ้านเนี่ยทรัพย์นะครับบ้านเป็นทรัพย์สินประเภทไหน บ้านเป็นทรัพย์สินประเภทอสังหาริมทรัพย์ ใช่ไหมครับบ้านเป็นประเภทของอสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ในการทำสัญญาเช่าทรัพย์นะครับของอสังหาริมทรัพย์มันมีอยู่ว่าคุณต้องทำเป็นอะไรครับ ต้องทำเป็น หนังสือ นะครับบวกกลับไปจด ทะเบียนนะครับต่อหน้า พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในการซื้อขายบ้านมันควรต้องทำเป็น หนังสือนะครับแล้วยิ่งมันจะมีข้อกำหนดอยู่อีกตัวหนึ่งก็คือว่าถ้าเราต้องการเช่าตั้งแต่ สามปีขึ้นไปนะครับเช่าตั้งแต่สามปีขึ้นไป ยิ่งต้องทำเป็นหนังสือครับ นะครับยิ่งต้องทำเป็นหนังสือแต่ในการเช่าหนึ่งครั้งนะครับในการเช่าหนึ่งครั้งทำหนังสือเนี่ยนะครับในการเช่าเนี่ยได้ไม่เกินนะครับได้ไม่เกินสามสิบปี นะครับได้ไม่เกินสามสิบปีเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อกลับไปดูที่โจทย์ครับ เขาทำสัญญาเช่าโดยตกลงกันด้วยวาจาเนี่ยมันผิดหลักเกณฑ์หรือมันถูกหลักเกณฑ์ของการเช่าทรัพย์ไหมแล้วเป็นเวลาห้าปีเนี่ยมันเข้าหลักเกณฑ์อะไรนะครับแล้วการที่ ตัวสมทรงเองเนี่ยครับจะมาไล่สมศรีออกไปเนี่ย สมศรีควรต้องทำยังไง ควรอยู่ต่อหรือควรต้องออกจากบ้านนี้ไป นะครับเราก็ลองดูกันว่าเขาจะอ้างอะไรได้แล้วเขาจะ ต้องทำอย่างไรนะครับอันนี้คือข้อที่สิบนะครับเดี๋ยวจะมีเฉลยอยู่ด้านหลังนะครับผม ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับคือข้อที่สิบเอ็ดนะครับข้อที่สิบเอ็ดเขาบอกว่านายดำครับ นายดำนำรถยนต์ของตนนะครับจำนวนหนึ่งคันนะครับซึ่งรถยนต์เนี่ยมีราคา ห้าแสน บาท นะครับออกมาให้นายแดงเช่าครับ ออกมาให้นายแดงเช่านะครับอันนี้คือ หลักเกณฑ์ที่เราต้องดูนะครับว่าเขาเอาออกมาให้เช่า นะครับซึ่งในสัญญานะครับตกลงเช่ากันเป็นระยะเวลาสองปี นะครับระยะเวลาสองปีแล้วก็มีค่าเช่าด้วยนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ สองหมื่น บาท นะครับรายละ สองหมื่น บาทโดยมีข้อตกลงว่า นะครับโดยมีข้อตกลงว่าเมื่อนายแดงชำระค่าเช่างวดสุดท้ายแล้วนายแดงมีสิทธิ์ซื้อรถยนต์ดังกล่าวได้ในราคา หนึ่งหมื่น บาท เขาถามว่าไอสัญญาตัวเนี้ยมันเป็นสัญญาเช่าซื้อหรือไม่ นะครับ ทีนี้ครับมาดูหลักเกณฑ์ของสัญญาเช่าซื้อนะครับหลักเกณฑ์ของสัญญาเช่าซื้อ ในหลักเกณฑ์ของสัญญาเช่าซื้อนะครับเช่าซื้อคือการอะไรครับ คือการที่ฝ่ายหนึ่งนะครับเรียกว่าผู้เช่าซื้อและอีกฝ่ายหนึ่งคือผู้ให้เช่าซื้อนะครับซึ่งนะครับในการเช่าซื้อเนี่ยนะครับในการเช่าซื้อ มันจะมีอะไรครับ มันจะมีระลอกของการเกิดสัญญาเนี่ยอยู่สองรอบด้วยกันยังจำได้อยู่ไหม รอบที่หนึ่งนะครับมันคือการเช่า นะครับรอบที่หนึ่งคือการเช่า และรอบที่สองคือการ ซื้อ นะครับคือการซื้อโดยในการทำสัญญานะครับในการทำสัญญาตั้งแต่รอบแรกเนี่ยมันคือการตกลงทำกันเพื่อจะเช่าซื้อตั้งแต่แรก นะครับ คือการตกลงกันเพื่อจะเช่าเช่าซื้อตั้งแต่แรกนะครับและตกลงกันว่าจะจ่ายเงินเป็น จะจ่ายเงินเป็น งวดงวดนะครับจะจ่ายเงินเป็นงวดงวดแล้วพองวดสุดท้ายที่จ่ายครบแล้วนะครับงวดสุดท้ายที่จ่ายครบแล้วมันจะเป็นการอะไรครับ มันจะเป็นการซื้อแล้วกรรมสิทธิ์นะครับกรรมสิทธิ์ ของทรัพย์นั้น ถึงจะโอนไปนะครับ นะครับถึงจะโอนไปนะครับโอนไปให้ใครครับโอนไปให้ผู้ที่ซื้อ นะครับโดยที่มันจะไม่ต้องมีการซื้อกันในรอบสุดท้ายหนูนึกออกไหมครับมันคือการเราจ่ายเงินไปเรื่อยๆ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 จนครบกำหนดนะครับจนครบกำหนด แล้วพอครบกำหนดแล้วมันก็ถือว่าเป็นการซื้อโดยอัตโนมัตินะครับแล้วกรรมสิทธิ์นั้นก็จะโอนไปยังผู้ซื้อนะครับผมซึ่งในหลักเกณฑ์นี้นะครับมันมันข้องเกี่ยวกับการเช่าซื้อหรือเปล่าหนูต้องลองลองดูดีๆนะครับจากข้อสิบเอ็ดต้องค่อยๆคิด นะครับต้องค่อยๆคิดเดี๋ยวจะมีเฉลยอยู่ด้านหลังนะครับผม มาดูเฉลยคำตอบกันดีกว่านะครับ เฉลยคำตอบของข้อที่เจ็ดนะครับ จากที่ครูได้ให้แนวทางไปว่านะครับ ในการตกลงซื้อขายกันนั้นเนี่ย มันจะต้องทำตามแบบที่กฎหมายกำหนด ถูกไหมครับ จะต้องทำตามแบบที่กฎหมายกำหนด แต่ณจุดจุดนี้น้ำหนึ่งครับ ตัวน้ำหนึ่งเองไปตกลงซื้อที่ดิน ซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์ จากน้ำรินใช่ไหมครับ โดยเขาตกลงซื้อขายกันด้วยวาจา คำถามณจุดนี้ก็คือว่าเขาทำถูกต้องตามแบบที่กฎหมายกำหนดไหมนะครับ แล้วที่การที่น้ำรินเนี่ยนะครับ มาอ้างว่าสัญญาเป็นโมฆะเนี่ยเขาจะอ้างได้ไหมนะครับ คำตอบคือ อ้างได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ที่ดินแปลงดังกล่าวจะต้องตกเป็นของน้ำรินนะครับ เพราะการซื้อขายมันเป็นโมฆะตั้งแต่แรก ด้วยความที่มันไม่ทำตามแบบที่กฎหมายกำหนด เพราะในการทำการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ เราจะต้องทำตามแบบ นั่นคือจะต้องทำเป็นหนังสือและไปจดทะเบียนต่อหน้าเจ้าพนักงาน ซึ่งในการตกลงการซื้อขายที่ดินเนี่ยก็ควรที่จะไปจดกันที่สำนักงานที่ดินนะครับของแต่ละพื้นที่อ่าถ้าเราตกลงกันด้วยวาจาปุ๊บเนี่ยสัญญาถือเป็นโมฆะทันทีนะครับ อันนี้คือเฉลยข้อที่เจ็ดตอบกอไก่นั่นเองครับผม ส่วนต่อไปนะครับ ต่อมาในข้อที่แปดครับ ข้อที่แปดจากการที่ครูให้แนวไว้นะครับ จะคล้ายๆกับข้อที่เจ็ดเมื่อกี้เลย คือในการทำการซื้อขายนะครับทำสัญญาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ จะต้องทำเป็นหนังสือและต้องไปจดทะเบียนต่อหน้าเจ้าพนักงานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าทำไม่ครบทั้งสองอย่างนะครับ ผลของนิติกรรมนั้นมันก็จะเป็นโมฆะนั่นเอง ซึ่งในที่นี้นะครับ ตอนที่เขาทำสัญญาซื้อม้าเนี่ยนะครับ ซึ่งม้าถือว่าเป็นสังหาริมทรัพย์นะครับ ชนิดพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในการซื้อขายเนี่ยมันก็ต้องมีการทำหนังสือสัญญาและต้องไปจดทะเบียนต่อหน้าเจ้าพนักงาน แต่ณที่นี้ตอนที่โดทำสัญญากับแซมปุ๊บเนี่ยเขาทำแต่หนังสือครับ แต่มันไม่ได้ไปจดทะเบียนถูกไหมเขาไม่ได้มีการจดทะเบียนต่อหน้าเจ้าพนักงาน เพราะฉะนั้นแล้วสัญญาซื้อขายตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรครับ ถือว่าเป็นโมฆะนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราในข้อที่แปดก็คือ ตอบข้อ ขอไข่นั่นเองนะครับเพราะสัญญาเป็นโมฆะมันไม่ได้ไปจดทะเบียนต่อหน้าเจ้าหน้าที่นะครับอันนี้คือหลักเกณฑ์เห็นไหมครับว่าอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษนะครับจะต้องไปทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อหน้าเจ้าพนักงานนะครับถ้าไม่ทำทั้งสองแบบสัญญาจะถือว่าเป็นโมฆะนะครับ ข้อที่เก้าครับข้อที่เก้าจากแนวที่ครูให้ไปนะครับว่าสมควรเนี่ยนะครับสมควรให้ สมชายใช่ไหมครับสมควรให้สมชายเข้าไปอาศัยอยู่ในที่ดินของตนเพื่อทำประโยชน์ในที่ดินแปลงดังกล่าวโดยไม่คิดค่าตอบแทนเลยคือสมควรเนี่ยเขาใจดีมากนะครับก็ให้สมชายเนี่ยไปใช้ประโยชน์จากที่ดินนั้นสมชายเห็นว่าเออที่ดินเนี่ยมันมีทำเลที่ดีนะครับสมชายเลยเอาไปให้นางสมศรีเนี่ยเช่านะครับเช่าเพื่อทำไร่ข้าวโพดเป็นเวลาสองปีโดยที่ตัวสมชายเองเนี่ยก็จะได้รับค่าเช่าเป็นเงินจำนวน สองแสน บาทนะครับเขาเลยถามว่าไอ้สัญญาเช่าที่ดินเนี่ยมันมีผลผูกพันกับสมชายหรือไม่ นะครับตัวหลักเกณฑ์ตัวนี้นะครับคือด้วยความที่ว่าสมควรเนี่ยเขาไม่ได้ให้ทำสัญญาเช่าถูกไหมครับถ้าทำสัญญาเช่าเนี่ย กรรมสิทธิ์ในการเช่าตัวเนี้ยนะครับกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนะครับกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นเนี่ยในที่ดินนั้นเนี่ยมันเป็นของใครครับ มันเป็นของสมควรนะครับกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นมันเป็นของสมควรแต่ณจุดเนี้ยคือสมควรให้เอาที่ดินนั้นเนี่ยไปใช้ประโยชน์โดยไม่คิดค่าตอบแทนคือมันไม่มีทั้งสัญญาเช่าและไม่มีทั้งสัญญาซื้อขายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่สมชายเนี่ยครับเอาที่ดินแปลงเนี่ย ไปปล่อยให้คนอื่นเช่านะครับมันก็ถือว่าเป็นการเอาที่ดินตรงนี้ครับไปทำประโยชน์ นะครับไปทำประโยชน์ตามที่สมควรเนี่ยเขาได้ให้ไว้ใช่ไหมครับว่าจะเอาที่ดินเนี่ยไปทำประโยชน์อะไรก็ได้โดยที่ไม่คิดค่าตอบแทนนะครับเพราะฉะนั้น ในการเช่าของสมศรีเนี่ยครับการเช่าของสมศรีเนี่ยสัญญาดังกล่าวนะครับมันก็เลยจะมีผลผูกพันกับใครครับ ผลผูกพันกับ ตัวสมชายเพราะสมชายเป็นผู้ให้เช่า แต่ถามว่าอ้าวแล้วมันไม่ได้ไปผูกพันกับสมควรเหรอ สมควรเป็นคนอนุญาตให้สมศรีมาเช่าหรือเปล่า นะครับสมควรเพียงแค่ ให้สมชายใช้ประโยชน์จากที่ดินนั้นนะครับแล้วการทำสัญญาการทำอะไรกันการเช่าเนี่ยนะครับสมศรีก็ตกลงกับสมชายด้วยไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับสมควรนะครับอันนี้ก็คือเฉลยข้อที่เก้านั่นเองครับ ผมข้อที่สิบนางสมศรีนะครับ อย่างที่ครูให้แนวไปว่าสมศรีเนี่ยมาเช่าบ้านกับสมทรงนะครับโดยตกลงกันเป็นวาจา นะฮะสัญญาเช่านะครับมันเป็นสัญญาที่มันไม่มีแบบแต่มันจะมีกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างนะครับโดยเฉพาะการเช่า อสังหาริมทรัพย์ นะครับโดยการเช่าอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งบ้านเนี่ยเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในหลักเกณฑ์การเช่าบ้านนะครับซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันจะต้องทำเป็นอะไรนะครับ ต้องทำเป็น หนังสือ และไปจดทะเบียน ต่อใครครับ ต่อหน้า เจ้าหน้าที่หรือเจ้าพนักงาน นะครับซึ่ง ในการทำสัญญาถ้าเราจะ ทำการเช่านะครับตั้งแต่สามปีขึ้นไป นะครับทำการเช่าตั้งแต่สามปีขึ้นไปก็ควรไปทำนะครับไม่ใช่ควรด้วยต้องไปทำด้วยต้องไปทำเป็นหนังสือนะครับต้องไปทำเป็นหนังสือแล้วในการเช่าหนึ่งครั้งมันก็ได้ไม่เกินเท่าไหร่นะครับ ไม่เกินสามสิบปีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอไปตกลงกันด้วยวาจาปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้มีหลักฐานมันก็ไม่ได้มีอะไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเช่าบ้านผ่านไปได้แค่ปีเดียวสมทรงมาไล่ให้สมศรีออก สมศรีก็ต้องทำไมครับ ก็ต้อง ออกจากบ้านไปนะครับเนื่องจากมันไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือเป็นอะไรเลย นะครับผม ข้อสิบเอ็ดเนี่ยเขาบอกว่านายดำนะครับนำรถยนต์ของตนจำนวนหนึ่งคันนะครับมาออกให้นายแดงเช่า นะครับออกให้นายแดงเช่าซึ่งมันเป็นการเช่านะครับณตอนนี้ ซึ่งในสัญญาเนี่ยตกลงเช่าด้วยนะตกลงเช่าเป็นระยะเวลาสองปีนะครับโดยมีการชำระค่าเช่าเป็นรายเดือนเดือนละ สองหมื่น บาทนะครับโดยที่เขามีข้อตกลงกันว่าเมื่อชำระค่างวดสุดท้ายแล้วนายแดงจะมีสิทธิ์ซื้อรถยนต์ ในราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับซื้อรถยนต์ในราคา หนึ่งหมื่น บาทเขาถามว่าสัญญาเนี่ยเป็นสัญญาเช่าซื้อหรือไม่ นะครับเอาจริงๆแล้วนะครับถ้าเราพิจารณาดีๆนะครับในตัวกรณีนี้เนี่ยตั้งแต่แรกเลยเจตนาคือการเอาออกให้อะไรครับ เอาออกมา ให้ เช่านะครับไม่ได้เอาออกมาให้ซื้อนะครับแล้วมันก็ไม่ได้มีการบอกด้วยว่าอาจจะเป็นการเช่าซื้อตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าการเช่าซื้อนั้นมันคือการที่เราทำไมครับ เราจะ จ่ายเงินเป็นงวดงวดนะครับเราจะจ่ายเงินเป็นงวดงวดแล้วเราบอกว่าพอเราจ่ายเงินงวดสุดท้ายครบเสร็จปุ๊บกรรมสิทธิ์จะตกเป็นของผู้เช่าซื้อทันทีเมื่อเราจ่ายเงินงวดสุดท้ายไปแล้วแต่ในที่นี้เขาบอกว่า เมื่อชำระค่างวดสุดท้ายแล้วเขามีสิทธิ์ซื้อ อีกหนึ่งครั้งในราคา หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งมันก็ไม่ได้เข้าหลักเกณฑ์ของการเช่าซื้อใช่ไหมครับมันคือหลักเกณฑ์ของการเช่าทรัพย์ในตอนแรกนะครับแล้วก็มีการ พูดว่าเราจะซื้อได้ในภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในตัวนี้นะครับมันไม่เป็นสัญญาเช่าซื้อ นะครับ แต่ไม่เป็นเพราะอะไร ไม่เป็นเพราะมันเป็นเพียงสัญญาเช่าเท่านั้นนะครับ เราอ่านตรงต้นๆเนี่ยมันเป็นสัญญาเช่าเท่านั้นนะครับ แล้วมันก็ไม่มีข้อตกลงว่ารถยนต์จะตกเป็นกรรมสิทธิ์ทันทีนะครับ หลังจากที่จ่ายเงินงวดสุดท้ายครบแล้ว นะครับผม นี่คืออ่าตัวโจทย์นะครับที่เกี่ยวข้องกับสัญญาคร่าวๆนะครับ ที่ให้พวกเราได้ลองทำกันดูนะครับผมก็ลองเอากลับไปทบทวนดูนะครับ ว่าหลักเกณฑ์อะไรต่างๆนะครับ เกี่ยวข้องกับแบบ เกี่ยวข้องกับหลักเกณฑ์ เกี่ยวข้องกับสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ มันมีกฎเกณฑ์ยังไงนะครับ เราก็ลองกลับไปทบทวนดูได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถส่งมาที่คอมเมนต์ได้นะครับผม วันนี้ก็ กลับไปทบทวนด้วยนะครับ สวัสดีครับ